สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าๆที่บ้านนิรมัยนะคะ มื้อนี้มาดามเมืองโพกะพามาเลาะบ้านนิรมัยนะคะ แล้วก็สิไปตลาดนัดพร้อมนะคะ ยามเช้าๆนะคะ หมู่บ้านนิรมัยนี่ก็เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่มากทีเดียวนะคะ
พากันตากแดด
ไปหาแนวกินนำกันเนาะค่ะ รถของมาดามเมืองโพก็เสียงดังตลอดเลยนะคะ เนื่องจากชราภาพแล้วนะคะ จอดก่อนเจอน้องหมาค่ะ
โอ้ยพากันนอนเพิ่นตากแดด คนไม่ได้ มาแม่ตัวนั้นเร็วเร็วเร็ว มาจ้าบ่
จ้า
จ้า เอาอาหารให้เพิ่นจ้า ยายมาแต่ตลาดตัวนั้นบ่ยอมกินตัวนั้น
มันยากอีตัวนั้น
โอ้บ่ ตายแล้วสันบ่ได้กินเลยลงละ ไปก็ได้ยาย
นั่นไว้กัดนี่
บ่
ที่นี่
แล้วให้จังได๋จะได้กินบัดนี้
บ่แปลงให้มัน มันย่าน
จ้า
เอาลูกแหลน
กินเลยลูกกินเลยเออเน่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 
นี่แหลนพุ่นไปกินพุ่น
เออเพิ่นย่านเนาะ
ย่านอีนี่
โอ้กินซะลูก
เป็นลูกแม่ลูกอ่อนมันรู้ลูก
โอ้เนาะ
ย่านอีนั่นอีนั่นเก่งพุ่นตัวนั้นแฮงเก่ง
ต้มน้ำบ่น่ะบ่
ต้มน้ำยา
ต้มน้ำ โอ้น้ำยาโอ้
น้ำฮ้อน เชิดละแม่
บ่บ่
บักนายใหญ่นี่บักนี่มาแห้งคักนี่
ฮะ
ผังแดงผังเหลืองมันมานะ
หมาผู้ใดบัดนี้ หมาบ้านนั้นบ่
อ่า
เออ
กินลูกกิน
กินเลยลูกเอ้ย โอ้ยมีไก่พร้อม ไก่กุ๊กกุ๊ก เพิ่น อ้าว เพิ่นมาแต่พุ่นเพิ่นเศร้ากินแล้วบัดนี้เอ้า ไปละไปตลาดก่อน
ขายพวกของอยู่ตลาด
ขายขนาดหลายขนาดบ่ โอ้ค่ะไปก่อนค่ะ เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่มากเด้อนี่ละไมนี่ เลาะบ่สุดดอกค่ะ คนแบบอยู่หลาย เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่มาก สุดยอดเลยคนอยู่อ่ะ โอ้นี่แหละมาแต่ โอ้ภาคเฮ็ดหยังกันเด้ พากันกินก้อย คนหลายพี่น้องเอ้ยหมู่บ้าน ไม่สบายก็ไม่หายสักที บ่อึดแต่อัน อึดแต่หมาน้อย คล้ายๆหมู่บ้านนะคะ เลาะหมดมื้อก็บ่เบิดหมู่บ้าน มาตลาดแล้ว ปื๊ด คนหลายขนาดนี้ คนเยอะนะคะ โอ้ นี่กับข้าวกับน้ำเยอะแยะเลย ปิ้งไก่ ปิ้งไก่
เราคั่วกันได้ครับ กิโลละ 65 บาทครับ ครับ ขายกันกิโลละ 65 บาทครับ เอิ้นกันเอาคั่วกันได้ครับ ปลาดุกใหญ่ครับ ปลาดุกใหญ่นะครับ ขายกันกิโลละ
คนหลายค่ะ
บาทครับ
ไข่ไก่สดใหม่เลยนะคะ 120 ฟองใหญ่ๆ สวยๆ นะคะ
โอ้ย คนหลายแฮงมื้อนี้ ดูเว้ย แหละอย่างนี้เนาะ พอหลายแต่บ่ค่อยซื้อ ว่า โอ้ เบิ่งเด้อค่ะ พี่น้อง มื้อนี้คนหลายแฮง อุ๊ย สอง ของขายหลายๆ ซื้อหยังกินดีเนาะ หาแนวกินก่อน ซาวเดียว ซาวเดียว อ้าวคุณยาย ไปเดี๋ยวจังไปหาซื้อของกินง่ายๆก่อน กินขนมข้าวต้มแล้วก็เมือมาดามหมูพู โอ้อยากกินปลาทู คิดถึงบ้านบ่เนาะซื้อปลาทูไปก่อน ผักเผือกเยอะแยะเลยนะคะ กำละ10 บาท ช่วงนี้หน้าผัก
กันเหลืออยู่กำหนึ่งจากเมื่อได้นี่เนาะ
โอ้ยมันจะ
เสียงดวงเสียงโชคปีใหม่นะจ๊ะ
โอ้ย บ่ได้นะ บ่ยังเลย
นี่
ไปหาของกินง่ายๆก่อนเดี๋ยวค่อยมื้อ ติบข้าวบอกมีแต่สวยๆนะ เดี๋ยว
ซุปเห็ดกระด้างจ้ะ10 บาท
ซุปเห็ดกระด้าง
อันนี้ข้าวอย่างข้าวเหนียวดำค่ะ
ข้าวต้มยังนี่
ข้าวต้มหมูจ้าอันนี้ข้าวต้มธรรมดา
เออธรรมดาดีกว่า
อันนี้หมูกับเอาสามชั้นได้เห็ด
คือบ่มักกินหมู20 บาท อันนี้ข้าวเม่าอันบ่
อันนี้ข้าวหมากจ้ะ
ข้าวหมากโอ้ ข้าวหมากกินแล้วเมา บ่ได้ซื้อหยังหลายค่ะ กลับแล้ว แว่นสายตาขอโทษค่ะ เมื่อแล้ว ได้แค่นี้ไปเลาะ ถ่ายคลิปละ พอได้เรื่อยๆ เมื่อแล้วค่ะ ได้แค่นี้ เอาไว้กินระหว่างทาง
ขายกันกิโลละ65 บาทครับ
โอ้เผื่อว่าเจอน้องมงน้องหมานะ โอ้มาสิบนเอาก่อนบนเอาหน่อยมันบ่เหี่ยวก่อนบนเอาผักเลย เอาอะไรอีก เอาอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
ปลาดุกตัวใหญ่ครับเกิดกันเราคั่วกันได้ครับ
มีไก่ไหม เดินทางไปต่อค่ะ โอ้ยหมู่บ้านใหญ่อีหลีพี่น้องซอยนั่นซอยนี่ สุดยอดความใหญ่หมู่บ้าน โอ้ยนอนเบียดอนาถ เป็นซอยเล็กซอยน้อยนะคะ ซอยไปได้บ่นี่ โอ้ทางตัน บ้านหลังใหญ่ โอ้สมุนหลายเถอะ ผู้คนมากมาย เอ้ย โอ้ซอยนี่หมาหลายแฮง พู้นเต็มเลย
เดินทางกลับแล้วเด้อค่ะ ต้องข้ามถนนไปฝั่งพู้นนะคะ กลับทางบ้านหนองผือค่ะมื้อนี้ กลับทางโคกทางป่าเนาะค่ะ คลิปนี้มาดามเมืองโพธิ์ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามเมืองโพธิ์เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปแหน่เด้อค่ะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมกันได้ สวัสดีค่ะ